เอาไว้เมื่อใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำกัน
ตอนนี้เราบันทึกกันริมถนนนะครับ คันนี้เป็น dmax กระบะแคปนะครับ ป้ายแดง สิบสอง นิ้วหนึ่งคู่นะครับ เสียงกลางหนึ่งคู่ เสียงแหลมหนึ่งคู่นะครับ ดอกน้อยๆเพราะว่าเน้นๆนะครับ
อ้ายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า
ไม่ต้องใส่ดอกเยอะ
ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา
ขอให้สินค้ามีคุณภาพ
ถึงเมื่อเจอหน้า
ขอให้งานติดตั้งถูกต้องนะครับ
ลับตาก็เหมือนลืมกัน
แค่นี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ซ่อนเศษคำหวานของในความจำ หลอกใจถลำลงตามคำอ้าง เว้าหยอกสั้นบอกที่ว่าฮักกัน ตัวไปวันวัน ฮักมันบ่มีแม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม อ้ายกลับหวนมาตอบ
อันนี้มาจาก
เที่ยวมาเว้า
พระนครศรีอยุธยานะครับ
หยอก คือโทษผู้บอก ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละน้องคนบ่จริงจัง ชอบหวานความหวังแล้ววางง่ายๆ
นะครับชุดนี้ราคาเพียงแค่ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ใช้เป็นสินค้าคุณภาพสูงนะครับลำโพงเป็นของแบรนด์โอไลออน นะครับเสียงแหลมเป็นของแบรนด์ ดี เอส สิบแปด นะครับ ส่วน Power Amp นะครับงานปรีเป็นของ Audio Cord งานตู้ซับนะครับ ไม่ใช่ตู้สำเร็จนะครับเป็นตู้ที่เราขึ้นงานใหม่ นะครับก็จะได้ความเรียบร้อยนะครับความประณีต นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับกับงานติดตั้งคุณภาพสูงนะครับจาก Ks Sound เด็ดทุกชุดแน่นอนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ